เป็นหยังนั่น
สวัสดีจ้า ทักทายทุกคนจ้า ทักทายจากช่อง สาวเมืองศรีสะใภ้เมืองขอนจ้า มาจ้า มากินข้าวเช้านำกัน มี มีหลายอย่าง เนี่ยเมนูเช้านี้จ้า ไก่ทอด ไก่ทอด หมูทอด ขาดไม่ได้ ขาดไม่ได้จ้า น้ำพริก กองข้าว <laughs> ข้าวเหนียวพี่น้องเนาะ แต่ว่า กับบ่แล้วข้าวเจ้าเด้ข่อยเป็นคนลูกข้าวเจ้าเด้ ข้าวเหนียวนี่ก็คือกินได้ สมัยแต่ก่อนพี่น้องข่อยเย็บผ้าข่อยเป็นสาวสาวโรงงานเนาะแต่ก่อนข่อยเป็นสาวโรงงานอยู่ แถวพระประแดงสมุทรปราการเนาะจ้ะเนาะข่อยเป็นสาวโรงงานเด้แต่ก่อนนะ บัดนี้ ถ้าได้กินข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเย็บผ้าก็นั่งหลับ <laughs> ว่าอดีตคือจังเฒ่าเลยเด้อืมเว้าเนาะ เออ เว้าอดีตดอกว่า อืม มาจ้า เป็นหยังคืออื้อว่าเสียแซ่บ <laughs> แซ่บจ้ามาแซ่บๆนำกันจ้าอืมมึงดู เขากินข้าวกับมันเย็นขันไม่เอาไหม อืม สิได้ เอา ว่านให้กินแล้วเด้เขาอืมเพิ่นก็อยากนำเด้ก็ว่านให้แล้ว แต่ก่อนอดีตเนาะ เพื่อนข่อยคนหนึ่งเด้ นั่งเย็บผ้านำกันนี่ล่ะ นั่งง่วงนอนหัวโขกจักพี่น้อง เอา <laughs> เธอเป็นหยังล่ะ <laughs> เธอเป็นหยัง ว่านให้แล้วเด้พี่น้อง เธอก็ยังห้องอยู่ ไก่ตีเนาะอืม ทั้งตีทั้งบ่ตีล่ะ <laughs> มาจ้าแซ่บๆนำกัน ได้หยังกินเนาะข้าวเช้าทั้งนั้น ทั้งไก่ทั้งไก่จ้าทักทาย ทักทายเพื่อนๆที่ อยู่เอออยู่ทั่วไปแล้วก็บ่รู้ว่าอยู่ทางไหนแน่เนาะ เพื่อนๆใน Facebook ใน YouTube ห้าร้อยห้าสิบกว่าคนจ้ามาจ้ามา ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ คำสุดท้าย ขอบคุณจ้า จ้า แซ่บๆนำกันจ้าพี่น้อง